สวัสดีครับผมช่างแขกโคราชานะครับ วันนี้นะครับก็ได้มาติดตั้งตัวมินิพาราโบลาโดมนะครับ เป็นโดมขนาด3x6 เมตรนะครับจำนวน 2 โดมนะครับ วันนี้ก็วันที่ วันศุกร์ที่ 1 นะครับ เมษายน 2565 นะครับผมนะครับ ก็ได้พาทีมงานช่างแขกนะครับ มาติดตั้ง ที่บ้าน แม่ห่างนะครับตำบล เวียงกาหลงนะครับ อำเภอ เวียงป่าเป้านะครับ จังหวัดเชียงรายนะครับผมก็ได้มาทำการติดตั้ง เป็นเวลา 2 วันนะครับ3 คืน 2 วันนะครับ มาถึงคืน ตอนกลางคืนแล้วก็ทำ2 วันเต็มๆนะครับผมนะครับในการสร้างนะครับ ก็ใช้ทีมงาน 9 คนนะครับผม นะครับ ก็ ลูกค้าที่นี่นะครับก็จะตาก เป็นแยกเป็น 2 โดมนะครับ เป็นตากกล้วยนะครับ แล้วก็ตากปลานะครับ อันนี้จะมีเป็นบ่อปลาที่ลูกค้า ได้ทำเป็นพื้นที่ ไร่นาสวนผสมนะครับ แล้วก็เป็น เชิง พาณิชย์ด้วยนะครับผมนะครับ ก็ ถือว่าเป็น อยู่ในที่ที่ธรรมชาติมากครับผมนะครับ เป็นที่ที่น่าอยู่มากนะครับผม นะครับ อันนี้ก็เป็นภูเขาล้อมรอบเลยนะครับ ตรงนู้นน่าจะเป็นพระธาตุนะครับผม นะครับ อันนี้ก็เป็นพื้นที่โดยรอบของลูกค้านะครับผม นะครับ พื้นที่ตรงนี้ก็อยู่ประมาณ 30 กว่าไร่นะครับ แล้วก็ปลูก เป็นกล้วยน้ำว้านะครับ แล้วก็จะมีบ่อเลี้ยงปลานะครับ หลายสิบบ่อ นะครับผม อันนี้ก็จะเป็นโครงการที่ ลูกค้าจะตากปลาแล้วก็ตากกล้วยนะครับ ก็เลยทำให้ ทีมงานช่างแขกนะครับทำตัวโดมนะครับจำนวน 2 โดมเพื่อแยกนะครับ แยกในการตากอาหารคาวนะครับ แล้วก็ตาก พวกแปรรูปกล้วยนะครับผมเพื่อไม่ให้กินติดกันนะครับ ก็ เราจะไปดูโดมนะครับ ตัวโดมก็เป็นโดม ขนาดกว้าง 3 เมตรนะครับ ยาว 6 เมตรนะครับ ความสูงก็ประมาณ2 เมตร 10นะครับผม นะครับ ตัวนี้จะมีการสาดให้เหมือนเดิมนะครับผมนะครับ ประตูก็จะเป็นประตู บานสวิงนะครับผม นะครับ เป็นประตูอลูมิเนียมนะครับผม แผงก็จะมีแผงโซลาร์เซลล์นะครับ ประมาณ120 วัตต์ 1 แผงนะครับผมแล้วก็ ชุดตู้ control ตัวนี้นะครับก็จะมี ตัว ชุดวัดอุณหภูมินะครับภายนอกนะครับ แล้วก็ อันนี้จะเป็นภายนอกนะครับ แล้วก็ชุดวัดอุณหภูมิภายในนะครับผมนะครับ ส่วนตัวนี้จะไม่มีตัวชุดควบคุม พัดลมกวนอากาศนะครับ เนื่องจากใช้ระบบปกตินะครับ ผมใช้พลังงานแสงอาทิตย์นะครับ แล้วก็ใช้แบตเตอรี่ แล้วก็จะมีระบบเสริมของไฟนะครับ ผมก็ เดินสายไว้ตรงนี้นะครับ ผมให้ลูกค้ามาต่อจ้ำเพื่อให้ใช้เป็น switching ได้นะครับ แทนแบตเตอรี่นะครับ หรือระบบโซลาร์เซลล์มีปัญหานะครับผม นะครับ ตรงนี้นะครับก็จะมี ตัวเบรกเกอร์ของฝั่งโซลาร์เซลล์นะครับผม นะครับ ฝั่งโซลาร์เซลล์ แล้วก็จะมีเบรกเกอร์ของฝั่งแบตเตอรี่นะครับแล้วก็เป็นเบรกเกอร์ตรงนี้จะเป็นของฝั่ง switching นะครับที่จะใช้แทน ระบบแบตเตอรี่แล้วก็ระบบโซลาร์เซลล์นะครับผมนะครับ จะมีชุดวัดอุณหภูมิภายนอกภายในนะครับแล้วก็จะดูความชื้นดูอุณหภูมิได้นะครับผม ดูอุณหภูมิภายในโรงเรือนได้นะครับของภายนอกนะครับแล้วก็ความชื้นของภายนอก นะครับส่วนตัวนี้ก็จะเป็นดูความ ดูอุณหภูมิ ภายในแล้วก็ความชื้นภายในนะครับผม นะครับ ก็จะมีตัว control charger ให้นะครับมีเบรกเกอร์ฝั่งของแผงโซลาร์เซลล์นะครับแล้วก็มี surge กันฟ้านะครับแล้วก็จะมีเบรกเกอร์ฝั่งแบตเตอรี่นะครับแล้วก็ตรงนี้จะเป็นเบรกเกอร์ของไฟจากการไฟฟ้าที่เอามาใช้กับตัว switching นะครับที่อยู่ด้านในนะครับเพื่อ ใช้ในตอนที่แบตหมดหรือ โซลาร์เซลล์มีปัญหานะครับแล้วก็จะมีแบตเตอรี่นะครับขนาด 65 แอมป์นะครับจำนวน1ลูกนะครับผม นะครับเดินสาย ground ต่อลงให้ตรงนี้นะครับผม นะครับ ก็ เดี๋ยวจะไปดูด้านในนะครับผม นะครับ นี้ก็จะมีกุญแจล็อกให้นะครับแล้วก็จะ มีชุดโซลาร์เซลล์นะครับเป็น โซลาร์เซลล์ใช้พลังงานแสงอาทิตย์นะครับผมนะครับเปิดปิดเองอัตโนมัตินะครับ ตรงนี้ก็จะมีตะแกรง ประตูมุ้งลวดให้นะครับผม นะครับโดมนี้ ก็จะมี ชุดโต๊ะนะครับ จำนวน ทั้งหมด 6 ชุดนะครับชุดละ3ถาดนะครับก็ทั้งหมด18ถาดนะครับตัว โครงก็จะเป็นโครงเหล็กกัลวาไนซ์นะครับผมแล้วก็จะมีล้อนะครับ เป็นล้อยูริเทนโทษทีครับเป็นล้อไนลอนนะครับแล้วก็มีเบรกนะครับผมส่วนตะแกรงตากก็จะเป็นตะแกรงมุ้งลวดสแตนเลสนะครับเกรด304นะครับแล้วก็จะมี ตัว คาดเป็นอลูมิเนียมนะครับคาดให้3คาดนะครับ มุ้งลวดสแตนเลสนะครับเกรด304นะครับผมนะครับแล้วก็เสริมขอบอลูมิเนียมนะครับขอบกันตกนะครับ ด้านหลังก็จะมีพัดลมนะครับ จำนวน3ตัวนะครับผมแล้วก็มีไฟบอกสถานะนะครับผมนะครับชุดวัดความชื้นนะครับว่าอยู่ตรงกลางโดมนะครับเป็นเซ็นเซอร์ตรวจจับ นะครับอันนี้ก็จะเป็นโดมสำหรับเหมาะกับการตากกล้วยนะครับผม นะครับตากกล้วยนะครับ เราจะไปดูโดมอีกตัวหนึ่งนะครับ โครงสร้างก็จะเป็น ผมใช้เหล็กกัลวาไนซ์นะครับ2นิ้วนะครับความหนา2มิล นะครับผม เป็นโครงสร้างหลักนะครับ ประตูก็จะมีกุญแจล็อกให้นะครับ ชุดกันสาดนะครับผม นะครับ อันนี้ก็จะเป็น โดมนะครับ เป็นโดมคู่นะครับผม พื้นที่ด้านข้างตรงนี้ลูกค้าก็จะเอาไว้ใช้งานนะครับ ไว้ใช้งาน ปิดตัวกัน เดี๋ยวไปดูอีกโดมนะครับ อีกโดมหนึ่งก็จะเป็นโดม ขนาด3 คูณ 6 เมตรเหมือนกันนะครับผมนะครับ แต่ตัวนี้จะเป็นโดมระบบไฮบริด นะครับ ซึ่งจะมีตัวชุด ระบบฮีตเตอร์นะครับ ฮีตเตอร์นะครับ อันนี้ก็จะมีชุด วัดอุณหภูมิและความชื้นภายในให้เหมือนกันนะครับผม นะครับ อันนี้ก็ผมทดสอบลอง
ชื่อสูตร
run ระบบอยู่นะครับ ก็ใช้ปลั๊
ไปรบกวนไอ้
กอยู่นะครับ
เมียมันบ่เต็มบ้าน
แต่ว่าไฟกระแสไม่พอนะครับ เพราะว่ามันใช้ไฟระบบฮีตเตอร์จะใช้ไฟสูงเนื่องจาก ลูกค้าเดินสายไฟ ยังมาไม่ถึงนะครับผมนะครับ อันนี้เป็นปลั๊กชั่วคราว นะครับ ตัวนี้ก็จะมีเบรกเกอร์เหมือนกันนะครับ เหมือนตู้นู้นนะครับผมแต่จะมีเสริมมาก็จะมี ตัว ชุด ระบบฮีตเตอร์นะครับ ที่จะทำงานอัตโนมัตินะครับ เป็นฮีตเตอร์ลมร้อนนะครับจำนวน 6 จุดนะครับ ด้านในนะครับเป็นขนาด 2,000 วัตต์ นะครับ แล้วก็ ตรงนี้ก็จะเป็นเบรกเกอร์ของ ตัว พัดลมนะครับ จะมีพัดลมกวนอากาศด้านในนะครับผม แล้วก็จะมี นี้จะเป็นไฟส่องสว่างนะครับ ตรงขวามือสุดนะครับ แบตเตอรี่ก็จะมีให้เหมือนกันนะครับ ส่วนด้านล่างนะครับ ก็จะเป็นตัว ชุด magnetic นะครับ ที่จะไว้ตัดต่อระบบเวลาฮีเตอร์ทำงานนะครับ ก็จะมีชุด magnetic นะครับ เอาไว้ตัดต่ออีกทีนึงนะครับผม นะครับ ตรงนี้ก็จะตั้งอุณหภูมิได้นะครับ สามารถตั้งอุณหภูมิ ตรงนี้นะครับ อันนี้ผมตั้งไว้ที่ ทำงานที่ 50 นะครับ แล้วตัดที่ 55 นะครับ อุณหภูมิภายในโดม นะครับ แต่ตอนนี้ยัง run ไม่ได้นะครับ ผมเปิดแค่ 2 ตัวเพื่อให้ run ดูระบบก่อนนะครับ ผมเนื่องจาก ลูกค้าต้องต่อสายไฟเส้นใหญ่มานะครับ เพราะว่า กระแสไม่พอนะครับ ระบบก็ magnetic ก็จะไม่ทำงานนะครับผม นะครับ เดี๋ยวจะไปดูด้านในนะครับ ตรงนี้ก็จะมีกันสาดมีไฟให้เหมือนกันนะครับ เป็นประตูบานสวิงนะครับ ด้านในก็จะมี มุ้งลวดกันแมลงให้ชั้นหนึ่งนะครับผม นะครับ อันนี้ก็จะเป็นระบบฮีตเตอร์นะครับ อันนี้ก็ทำงานอยู่นะครับอันนี้ก็ร้อนอยู่ครับ แต่ผมเปิดแค่ 2 ตัวก่อนนะครับ ตรงนี้ก็จะมีชุดพัดลมกวนอากาศนะครับผม นะครับ2ตัวนะครับ แล้วก็จะมีไฟส่องสว่าง นะครับ ไฟส่องสว่างให้1ดวงนะครับ อันนี้ตัวฮีเตอร์นะครับขนาด2กิโลวัตต์นะครับหรือว่า 2,000 วัตต์นะครับผม ตัวชุด ลูกค้าสั่งเป็น ตรงนี้จะเป็นตะแกรงตากสแตนเลสนะลวดสานนะครับผมเป็นลวดสานความหนาของลวดก็ 1.2 มิล นะครับแล้วก็ตัวโครงก็ทำด้วย โครงสแตนเลสนะครับอายุการใช้งานก็ มากกว่า 50 ปีนะครับผมนะครับ ขอบก็จะเป็นขอบกันตกอลูมิเนียมนะครับผม นะครับ ตัวโครงนี้ก็ ถือว่าแข็งแรงทนทานนะครับผม นะครับ สามารถตาก ประเภทอาหารที่เป็นปลาหรือ อาหารที่เป็นเนื้อแดดเดียวนะครับที่เราผสมกับ เกลืออย่างนี้ครับพวกจะมีกรดนะครับก็จะใช้สแตนเลสแบบนี้ก็จะอยู่ได้นานนะครับผมแล้วก็ทนนะครับ แล้วก็ การ flow ของอากาศนะครับมันก็จะ ดีกว่า มุ้งลวดสแตนเลสนะครับเพราะว่ามุ้งลวดสแตนเลสตาเขาจะถี่นะครับส่วนตัวนี้ตาจะห่างนะครับ ความห่างของตาก็จะประมาณ9เซนโทษทีครับ9มิลนะครับผม9มิลลิเมตรนะครับผมก็ประมาณเกือบเซนนะครับก็กำลังพอดีนะครับในการตากปลา นะครับก็อันนี้ก็จะมีให้ทั้งหมด 12 ถาดนะครับผม 12 ถาดนะครับโต๊ะมี6ชุดนะครับผมชุดละ2ถาดนะครับอันนี้ก็จะมีโต๊ะ ชุดโต๊ะก็เป็น กาวาไนท์นะครับมีล้อมีเบรกเหมือนกันนะครับผม นะครับด้านหลังก็จะมีพัดลมดูดความชื้น3ตัวนะครับ นะฮะอันนี้ก็จะเป็นระบบฮีเตอร์ อินฟราเรดโทษทีครับเป็นฮีเตอร์ลมร้อนนะครับจำนวน6จุด นะครับผม นะครับ ตัวนี้ก็ สามารถตั้งอุณหภูมิให้เขาทำงานอัตโนมัติได้เลยนะครับผมเวลาแดด น้อยเราต้องการที่จะรักษาอุณหภูมิไว้ก็สามารถเปิดได้นะครับอุณหภูมิภายในนี้ก็อยู่ประมาณ
นี่มาไม่มีเชือกลากจูง
40 นะครับ45 50อยู่ประมาณนี้นะครับผม นะครับ แต่ถ้าหน้าฝนจริงๆถ้าฝนตกแรงๆก็อยู่ประมาณอาจจะประมาณแค่40นะแต่หน้าร้อนนี่50ขึ้นนะครับผมนะครับถ้าหน้าร้อนนะครับรักษาอุณหภูมิได้ส่วนตัวโดม ถ้าตอนกลางวันนะครับอุณหภูมิถ้าไม่ได้ใช้ฮีเตอร์เลยเนี่ยก็จะประมาณ60นะครับ60ถึง70นะครับผม นะครับเป็น ความร้อนจากพลังงานแสงอาทิตย์จากแดดนะครับผมแต่ถ้าเราเอาฮีเตอร์เข้าไปช่วยด้วยก็ฮีเตอร์มันจริงๆก็ทำงานอยู่ไม่เกิน50นะครับอุณหภูมิเขาอยู่ประมาณนั้นนะครับ ก็จะเหมาะสำหรับลูกค้าที่ต้องการรักษาอุณหภูมินะครับของปลาเพื่อไม่ให้ เวลาตากหน้าฝนนะครับมันจะได้ไม่ขึ้นราของก็จะไม่เสียนะครับ การรักษาอุณหภูมิไว้มันก็จะช่วย ร่นเวลาด้วยนะครับแล้วก็ไม่ต้องไปเก็บนะครับให้เสียเวลา นะครับผมอันนี้ก็จะเป็นโดม ขนาด 3x6 เมตรนะครับก็ต้องขอขอบคุณลูกค้านะครับที่ไว้ใจทีมงานช่างแขกนะครับให้มาติดตั้งนะครับจำนวน2โดมนะครับณที่ตำบลเวียงกาหลงนะครับอำเภอ เวียงป่าเป้านะครับจังหวัดเชียงรายนะครับผม นะครับวันนี้ก็ ต้องขอขอบคุณลูกค้านะครับที่ไว้ใจทีมงานนะครับท่านใดสนใจก็ โทรมาสอบถามได้นะครับที่เบอร์ 0849593717 นะครับหรือว่าเบอร์ 0864709659 นะครับผม นะครับเดี๋ยวจะไปทำ คลิปนะครับวิธีการ ตั้งความชื้นและตั้งอุณหภูมิอีกทีหนึ่งนะครับผมนะครับ โอเคครับขอบคุณครับสวัสดีครับ